ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะคืบหน้าฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวทำทางเลี่ยงทรุดล่าสุดสั่งปิดถนนแล้วค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษได้รับผลกระทบโดยเฉพาะที่สะพานท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นสะพานข้ามลำห้วยสำราญสายสก5009ไปยังอำเภอยางชุมน้อยที่กำลังมีการปิดถนนเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานใหม่ระยะเวลาก่อสร้าง 150 วันและได้สร้างเส้นทางเลี่ยงกลางลำห้วยสำราญแต่เนื่องด้วยจากฝนตกหนักและน้ำไหลเชี่ยวจึงก่อให้เกิดเหตุดินสไลด์พังทลายลงมาจากรถวิ่งได้2เลนเหลือเพียง1เลนชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาเห็นแล้วต่างรู้สึกหวาดเสียวต้องลุ้นตลอดเวลาที่ผ่านเส้นทางสายนี้ ล่าสุดนายสุริยันศรีพิธาธนสกุลผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษปิดการจราจรเส้นทางดังกล่าวเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขแล้วเสร็จเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนโดยประชาชนมาจากอำเภอยางชุมน้อยบ้านยางชุมน้อยบ้านยางชุมใหญ่บ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าจะเข้าตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษให้ใช้ถนนสายสก5009ข้างมจรหรือถนนหน้าแขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านโพบ้านโนนจานโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติไปทางโลตัสหรือข้างสะพานสก207เข้าหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษส่วนประชาชนจากเทศบาลตำบลน้ำคำบ้านคูซอดเข้าตัวจังหวัดศรีสะเกษให้ใช้เส้นทางสก 4054 เส้นวัดพระธาตุเรืองรอง ผ่านหน้าวัดป่าวังไฮเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษหากประชาชนจากตัวจังหวัดศรีสะเกษจะเดินทางไปยังอำเภอยางชุมน้อยบ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้า ให้ใช้เส้นทางผ่านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษไปเส้นมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษข้ามสะพานห้วยแห่สก027 ไปทางบ้านโพบ้านนนจานเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทศรีสะเกษสก3087 ข้างมจรเข้าสู่ถนนสก5009 เลี้ยวซ้ายไปบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อยได้เลย หรือออกจากสี่แยกสารกลางไปทางสะพานขาวถึง3แยกคูซอดแล้วเลี้ยวขวาไปถนนทล2373ศรีสะเกษยางชุมน้อยเป็นทางเลี่ยงอีกเส้นทางหนึ่งทั้งนี้จนกว่าจะซ่อมแซมเส้นทางเลี่ยงแล้วเสร็จซึ่งคาดว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดงานวันเกิดครบรอบ 7 เดือนน้องหอมแดงลูกฮิปโปโปเตมัสค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ค่ะสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจัดกิจกรรมพิเศษฉลองวันเกิดครบรอบ 7 เดือนให้กับน้องหอมแดงลูกฮิปโปโปเตมัสตัวน้อยหรืออีกชื่อพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีคือชื่อน้องสาวสีซึ่งมีความหมายว่าสาวสวยจากเมืองศรีสะเกษซึ่งเป็นที่รักของนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกจังหวัด งานนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสีสันและกระแสการท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นกิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการมอบของขวัญวันเกิดเป็นผักผลไม้เป็นของขวัญวันเกิดแก่น้องหอมแดงและแม่เกษรินโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองความน่ารักของน้องหอมแดงแต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการโปรโมทจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากความนิยมของน้องหอมแดงทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างรายได้ให้กับร้านค้าและธุรกิจในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมงานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยจากแผ่นดินไหวจำนวน2รายค่ะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 13:30 นาทีค่ะ ที่ห้องประชุมศรีพฤกษ์เทศวนชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพแก่ทายาทผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานครตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 จำนวน 2 ราย รายละ 100,000 บาท ได้แก่ นางวิภาคำพรหมภักดีอายุ 40 ปี ราษฎรบ้านนกยุงทองหมู่ที่ 13 ตำบลห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนางรังพรหมภักดี ซึ่งเป็นมารดาเป็นผู้รับมอบรายที่ 2 นายวรากรชัยกร อายุ 25 ปี ราษฎรบ้านหนองแคนหมู่ที่ 13 ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษมีนางสาวณัฐพรวรเลิศ ซึ่งเป็นพี่สาวเป็นผู้รับมอบ มีนายสุกิจเหลืองสกุลไทยปลัดจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายอำเภอภูสิงห์ นายอำเภออุทุมพรพิสัย และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในครั้งนี้ นายพีรพงษ์หมื่นพอง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตามที่ได้เกิดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา มีชาวจังหวัดศรีสะเกษเสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว 4 ราย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้อนุมัติจ่ายเงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในอำนาจของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเป็นค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจำนวน 2 รายรายละ 100,000 บาท ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้โอนเงินค่าจัดการศพให้แก่ทายาทผ่านระบบ KTB Corporate ออนไลน์แล้ว ขณะที่ทายาทผู้เสียชีวิตรายอื่นที่เหลือ ประสงค์รับมอบเงินนอกพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษ kick off มอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกต้นไม้ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาค่ะ ที่ห้องประชุมการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีคิกออฟมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพาราให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพารา และเกษตรกรผู้ปลูกต้นไม้ยืนต้นในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจำนวน 220 ราย สนองนโยบายของศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้การยางแห่งประเทศไทยดำเนินการออกโฉนดต้นยางพาราให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เป้าหมาย 1,300,000 แปลง เนื้อที่ 11.17 ล้านไร่ในปี 2568 ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษได้ตั้งเป้าหมายออกโฉนด 13,820 แปลง เนื้อที่ 86,507.47 ไร่ ปัจจุบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดศรีสะเกษได้ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งหมด 31,517 ราย เนื้อที่กว่า 281,400 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 22,829 ราย เนื้อที่กว่า 205,970 ไร่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ 5,926 ราย เนื้อที่มากกว่า 60,000 ไร่ โดยมีพื้นที่ปลูกยางรวม 22 อำเภอ เปิดกรีดยางสูงถึง 28,994 ราย เนื้อที่มากกว่า 269,590 ไร่ การยื่นออกโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา พบว่าเกษตรกรมีความตื่นตัวอย่างมาก ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดศรีสะเกษมุ่งให้เกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการ และต้องการให้สินทรัพย์ของเกษตรกรมีราคาสร้างมูลค่าได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการยกระดับคุณภาพชีวิต และโอกาสทางเศรษฐกิจของชาวสวนยาง ในการขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินของเกษตรกรค่ะ และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษยกระดับอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น รองรับสังคมผู้สูงอายุให้ครอบคลุมทั้ง 22 อำเภอค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมพิกุลทอง โรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมนัส รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุขององค์กรปกครองท้องถิ่น เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่ดูแลรับผิดชอบงานดูแลผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 22 อำเภอ 260 ตำบล อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถรองรับสังคมผู้สูงวัยได้อย่างมีคุณภาพ จึงได้จัดอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน 70 ชั่วโมง ของกรมอนามัย ให้แก่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น หรือผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง 70 ชั่วโมง เป็นการเติมเต็มความรู้และทักษะปฏิบัติงานแก่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่และเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุทั้ง 3 กลุ่มได้เป็นอย่างดีเป็นต้นว่า กลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม กลุ่มผู้สูงอายุติดบ้าน และกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียง ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างชัดเจน จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์ จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อมุ่งพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่รับผิดชอบงานดูแลผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงได้พัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้ดูแลผู้สูงอายุโดยตรงในแต่ละท้องถิ่นจำนวน 4 รุ่น โดยรุ่นนี้จัดเป็นรุ่นที่ 3 กำหนดจัดฝึกอบรมทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ระหว่างวันที่ 13-21 พฤษภาคม จำนวน 55 คน และรุ่นที่ 4 จัดอบรมระหว่างวันที่ 22-30 พฤษภาคม ซึ่งทั้ง 4 รุ่นมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 216 คน จากทั้งหมด 22 อำเภอ 260 ตำบลค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย